อย่าลืมกด subscribe ให้เราก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ
ไปที่พรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ ไปดูอาร์เซนอลนะครับว่าชุดที่ให้มาเนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ โอเคก็ค่อนข้างเปลี่ยนนะครับ แพทนี้ผมได้ลง แพทเสริมเรื่องหน้าตาไปแล้วนะครับ ดูจากหน้าตาของนักเตะนะว่าเปลี่ยนแปลงไปเขาเรียกว่าเนียนขึ้นแล้วก็ คมขึ้นนะครับ อืมหน้าตาคมขึ้นนะครับ เปรียบเทียบดูได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ลงแพทแล้วก็มาดูมาดูคลิปนี้ จะได้เห็นความแตกต่างไปเลยว่าแพทมันได้อัปเดตอะไรเยอะมากมายขนาดนี้ฮะไปดูทีนี้ถ้าเป็นเสื้อตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแบบไหนครับเสื้อตัวเก่า อัปเดตให้หรือยัง เสื้อเชลซีอัปเดตให้หรือยังครับ ตัวใหม่เป็นเลขสามหรือว่าเป็นโยโกฮาม่าฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แมนยูโอเค อ่าแมนยูเปลี่ยนแล้วเป็นเป็นทีมวิวเวอร์ นะครับอืมลูกชอ พอลบ็อกบา เฟรดบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับนี่หน้าตาของนักเตะในแพทนี้นะฮะ พีโดก็จะประมาณนี้เลยกันสเปอร์บ้างเลยกันนะครับ อ่า ซอน โอ้โคตรเหมือนเลยฮะซอนเนี่ย เฮลิเคน ก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ ไปดูของวูฟนะครับของวูฟบ้างนะครับไปดู อ่าใครเนี่ย เนโต้ อ่าอัดดามาตาเร่ โว้ หน้าตาอย่างนี้เลยฮะ ก็เหมือนฮะค่อนข้างเหมือนแล้วอ่าโอเค ในเรื่องของโครงสร้างลีกนะประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูของทีมแล้วกันนะครับผมจะขอไปดูที่ไทยลีกบ้างแล้วกัน เราดูในลีก ยุโรปมาค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับขอไปที่ไทยลีกอ่าเราก็เปลี่ยนแล้วจากสปอนเซอร์นะครับเป็น ไฮลักซ์รีโวลีกนะครับเป็นเป็นรีโวลีกแล้วนะครับอ่าก็มาดูบีจีปทุม ใครที่เปลี่ยนมาบ้างนะครับ ชิดชนกเออโอเคชิดชนกเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ปฐมพล บุรีรัมย์มีใครบ้างมีไมคอนซามูเอล อ่า อืมก็ค่อนข้างมามาครบแล้วนะครับอองทูก็มาแล้วเชียงรายไปดูเมืองทองดีกว่าที่ผมรู้จักนะ ไล่ดูก่อนว่ามีใครบ้างอดิศักดิ์ไกรสอนอ่าโอเคครับ ก็ค่อนข้างว่า อืมครบแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูเสื้อของไทยลีกบ้างว่า เสื้อไทยลีกเนี่ย มันจะอัปเดตไหม นะ ถ้าอัปเดตนี่รู้สึกว่าแจ๋วเลยนะครับไปดูเสื้อของ วี จี ปทุมนะครับจะเป็นของ วาริก อ่าวาริกนะ อ่ะยังเป็น ตัวเก่าอยู่นะครับยังเป็นตัวเก่าอยู่เพราะว่า ตัวเก่าเป็นของไนกี้เนาะ บุรีรัมย์นะครับเสื้อบุรีรัมย์เป็นไงบ้าง ตัวเก่าไหม อืมเป็นตัวเก่าอยู่ เสื้อบุรีรัมย์ยังเป็นตัวเก่า ไปดูเสื้อเมืองทองถ้าดูเมืองทองถ้าใหม่รู้เรื่องเลย โรชาหน้าตาอย่างงี้เหรอ ไม่น่าจะใช่นะ เออก็ไทยลีกเนาะมันไม่ได้อะไรเยอะขนาดนี้ อ่ะ มิไซเอฟ ก็ไทยลีกเนาะมันไม่ค่อยได้ ปรับอะไรขนาดนั้น หน้าตา ไม่ได้จะเปลี่ยนสักเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ไทยลีกขอนแก่นขอนแก่นตอนนี้ก็ อืม โหดๆเลยก็คือใครฮะ ที่มาใหม่ โจนาธานเหรอ อ่ามีใครนะครับ ขอนแก่นขอดูชื่อก่อนนะครับ ปอนปีชาอธิคุณ อืมขอนแก่นก็ ก็ยังไม่เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นะครับ น้องบัวพิชยะแต่ว่าโครงสร้างลีกเราเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยน นะครับแต่ว่าตัว นักเตะเออตัวนักเตะ บางลีกหรือว่าหน้าตาเนี่ย มันยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับชนาทิพย์ก็อยู่นี่เหมือนเดิมนะครับชนาทิพย์สงกระสิน อะไรประมาณนี้เดี๋ยวลองไป เข้า แข่งขันดูนะครับว่าแพท จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะ ไปที่ อาร์เซนอลเหรอไม่เอาละ อ่ะไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าเราดูได้ไหมครับดูได้ไหม เออไปที่ อ่ะเป็นผู้ชมแล้วกันนะครับ จะมีบงมีบั๊กอะไรหรือเปล่า เดี๋ยววิธีการลงนะครับเดี๋ยวตัดคลิปให้ สำหรับการอัพแพทนี้นะครับก็ ถ้าจะลงแพทเวอร์ชันสี่เนาะ รู้สึกว่าต้องไปลงอ่ารู้สึกว่าต้องไปลงเวอร์ชันสามก่อน นะ โอเคนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะความคมชัด ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค อ่ะก็มาดูนะครับว่าคอมกับคอมเล่นกันเป็นยังไง จะประมาณนี้ พื้นสนามหน้าตานักเตะ อะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้ ผมให้ความสำคัญรู้สึกว่าแพทนี้มันจะ เน้นไปที่ลีกยุโรปมากกว่าเนาะเรื่องความคมชัดหน้าตานักเตะ เกิดอะไรขึ้น จังหวะล้ำหน้าอ๋อ จับล้ำหน้าเลยเหรอจริงๆน่าจะปล่อยไปก่อนเนาะ อ่ะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด เวอร์ชันสี่นะครับมีรายละเอียดประมาณนี้ก็ ถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ Channel YellowRoom ของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีอะไรมาอัปเดตข่าวสารอีกเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ